Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดู random นะคะ เช็คพลังงานของเขาคนนั้นกัน ตอนนี้เวลานี้นะคะ เขามีอะไรที่อยากจะพูด อยากจะสื่อสาร หรือว่าอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงเวลานี้เลยนะ ก็ลองฟังเรื่องราวกันดูนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเออใช่ตรงก็ดูต่อนะ แต่ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่หรือไม่ตรงเลื่อนผ่านนะ ไปดูคลิปอื่นๆได้นะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เมื่อตอนช่วงเช้าก๊อฟไม่ได้ลงคลิปเนาะ พอดีว่าเอ่อช่วงเนี้ยคิวดวงก๊อฟมันเยอะด้วยนะคะ ดวงส่วนตัว แล้วก็พอดีเมื่อวานไปธุระด้วยก็เลยทำไม่ทันนะคะ เลยมาลงช่วงมืดให้นะ แต่เดี๋ยวจะพยายามที่จะทำให้ในทุกๆวันวันละสองคลิปนะคะ ยังไงฝากเข้าไปเป็นกำลังใจดูคลิปย้อนหลังให้ก๊อฟด้วยละกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ก๊อฟด้วยนะ Subscribe ไลค์ แชร์ด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยอ่ะ มาดูพร้อมกันค่ะ พลังงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง เขาคนนั้น สิบไม้เท้า ดูเหนื่อยเนาะ เหนื่อยนี่คือคุณหรือเขากันแน่เนี่ย เหนื่อยใจเหนื่อยกายไพ่ใบนี้คือไพ่แฮงแมนนั่นแหละค่ะนะคะ แต่ว่าสำหรับเนี่ยเขาจะเป็น awakening นะคะ การเหมือนกับการตื่นรู้นะคะ หรือการหยุดเพื่อที่จะเรียนรู้นะคะเนี่ย หรือการอยู่กับตัวเองก็ได้นะ สามดาบ สิบดาบ อืม เป็นไพ่ของการเหมือนกับอยู่ในที่ตัวเองกันอะคุณกับเขาตอนนี้เหมือนกับต่างคนต่างอยู่ในเซฟโซนของตัวเอง หรือกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการหยุดชะงักในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคุณก็ได้นะ ที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณอยากอยู่กับตัวเอง หรือเขาอาจจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่โอเคปล่อยให้คุณอยู่ในที่ของคุณ เขาอยู่ในที่ของเขาก็เป็นไปได้ เพราะสถานการณ์ความสัมพันธ์มันมันมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนแหละ สามดาบ สิบดาบนะคะ มีในเรื่องของการเจ็บปวดเสียใจนะคะ ตอนนี้เวลานี้ก็เลยค่อนข้างดูนิ่งๆ release นะคะ อาจจะรอ รอเวลากันอยู่ รอเวลา transform นะคะ ไพ่ release ใบนี้ก็คือการปลดปล่อยทั้งคุณและเขาคือให้เป็นอิสระต่อกันก่อนนะคะ จริงๆแล้วมันอาจจะยังไม่ได้จบลงหรอก แต่แค่กำลังอยู่ในจุดที่รอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น สภาวะจิตใจดีขึ้นนะคะ หรือให้คุณหรือเขา release พลังงานลบๆ พลังงานความรู้สึกที่มันแย่ๆออกไปจากกันและกันให้ได้ก่อนก็เป็นไปได้นะคะเนี่ย ต่อมานะคะ สองถ้วย หกถ้วยเนี่ย สองถ้วย หกถ้วย การกลับมารักกันก็เป็นไปได้ หรือคนเก่าๆที่คุณถามถึง เก้าถ้วย เอ่อ เก้าไม้เท้านะคะ ไนท์ถือถ้วย ใต้สำรับ The Dreamer นะคะ The Dreamer ใบนี้เขาจะมีคำอธิบายอยู่ด้วยข้างล่างเนาะ Beginning นะคะ Believing Protect นะคะ ก็คือการเริ่มต้นใหม่นะ <coughs> จะมีการเริ่มต้นใหม่หรือกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เขาคนนี้นะคะ เขาอาจจะกำลังปล่อยให้คุณอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง ตัวเขาก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง นั่นหมายความว่าแน่นอนพลังงานส่วนใหญ่ที่คุณเข้ามาดูในวันนี้ หนึ่งคือความสัมพันธ์เนี้ยนิ่งกันไปนะคะ เงียบกัน มีปัญหากัน หรือบางคนมีการเป็นอดีตของกันและกันไปแล้วแหละนะ เพราะมีไพ่หกถ้วยมาบางคนเป็นคนเก่ากันไปละ แต่บางคนน่ะยังรักกันอยู่ ยังเป็นแฟนกันอยู่ ยังเป็นคนรักกันอยู่ แต่เพียงแค่ว่าช่วงเวลาเนี้ยเหมือนยังไม่พร้อมที่จะคุยกันนะ ยังไม่พร้อมที่จะเคลียร์ ยังไม่พร้อมที่จะมาปรับความเข้าใจ ก็เลยหยุดชะงักกันไปก่อนนะคะ เนี่ยไพ่ Awakening มีไพ่ Pause มาอะไรประมาณนี้นะคะ คือการเซฟตัวเองอยู่ แล้วก็รอเวลา ต่างคนต่างรอเวลา ต่างคนต่างกำลังฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า เออ ทำไมคนคนนี้ปล่อยคุณ ทำไมเขาดูเหมือนไม่ take action ไม่ทำอะไรเลย ไม่สนใจใยดีคุณเลย ทำไมเขาปล่อยทิ้งๆขว้างๆคุณโดยที่ไม่ใส่ใจความรู้สึกคุณเลย อยากจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วอะ ความคิดความรู้สึกเขา เขาไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะ วันนี้สิ่งที่ไพ่กำลังบอกถึงความรู้สึกของเขา คือเขาเองเขาก็แย่เหมือนกันนะ สภาพจิตใจความรู้สึกเขาไม่ได้ต่างไปจากคุณเลยด้วยซ้ำนะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ปัญหาเนี้ยเจ็บทั้งคู่ เสียใจทั้งคู่นะคะ แต่เพราะอะไรเขาถึงต้องนิ่งใส่คุณ เพราะอะไรเขาถึงต้องเงียบ ไม่ทัก ไม่คุย หายไปเลย หรือบางคนเงียบไปเลย ไม่ง้อไม่อะไร เขากำลังรอเวลา ให้คุณอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง ให้คุณได้พักเบรกในความสัมพันธ์ ให้คุณไปใช้เวลานะคะ ใช้เวลาคิด ใช้เวลาทบทวน ใช้เวลาที่จะหาความสุขอยู่กับตัวเอง หรือใช้เวลาในการฟื้นฟูตัวเอง เขารู้ว่าคุณเหนื่อยมากนะคะ บางคนเหนื่อยทั้งเรื่องความรักไม่พอนะ เหนื่อยทั้งเรื่องงาน เหนื่อยทั้งเรื่องเงิน เหนื่อยทั้งเรื่องผู้คน ทุกอย่างทุกปัญหา บางคนกำลังเจอสถานการณ์ที่มันมารุมเร้าหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะ ซึ่งเขาอะบอกตรงๆเลยว่าตอนนี้เขาอะสงสารคุณมากเลยนะ เขาเห็นใจคุณมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่า ทุกอย่างเขายอมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวแหละ นะคะ เขาผิด เขายอมรับว่าเขาผิด แล้วเขาก็ยอมรับด้วยว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดมาจากเขาเนี่ยแหละ ส่วนใหญ่เลยนะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากที่จะง้อคุณ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากที่จะได้คุณกลับคืนมา หรือไม่ใช่ว่าไม่คิดจะ take action ทำอะไรเลย เขาคิดแค่เพียงว่าการที่สถานการณ์ทุกอย่างมันกำลังอยู่ในสถานการณ์ความเจ็บปวด ความเสียใจ หรือความโกรธ ความเจ็บแค้นกันอยู่อะ เขารู้ว่าคุณกำลังพยายาม protect ตัวเองอยู่ เห็นไหมคะ เนี่ย ไพ่ protection นะคะ ไพ่เก้าไม้เท้า จริงๆคุณน่ะมีกำแพงกับเขาอยู่ด้วยซ้ำ เก้าไม้เท้ากับแปดไม้เท้ามาด้วยกัน เอ่อ โทษที สิบดาบนะคะ กับเก้าไม้เท้า ก็อ่านผิดนะคะ คือคุณก็กำลังอยู่ในที่ของคุณ ความรู้สึกคุณจริงๆแล้วยังเสียใจไม่หายเลย คุณต้องการการขอโทษจากเขาก็จริงนะ แต่ตอนนี้คนคนนี้เขาคิดแตกต่างจากคุณตรงที่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษาแผลใจนี้จริงๆ ถ้าเขาเข้ามานะคะ ผิดจังหวะผิดเวลา แน่นอนมันอาจจะทำให้คุณกับเขาจะยิ่งทำให้เราห่างกัน จะยิ่งทำให้เราจบกันได้ง่ายขึ้นนะคะ การที่เขาพยายามเข้ามาดึงรั้งเหนี่ยวรั้งหรือพยายามที่จะแก้ตัวแก้ไขหรือพยายามที่ทำอะไรก็แล้วแต่ ในสถานการณ์ที่คุณยัง protect ตัวเองอยู่ในขณะที่คุณยังบล็อกความรู้สึกอยู่อะ จริงๆคุณยังไม่ได้เปิดใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จากที่เขามองคุณเข้ามาในตอนเนี้ย เขารู้ว่าเขา เขาทำให้คุณเป็นแบบนี้ทุกอย่างเขาไม่ได้โทษคุณ เขาโทษตัวเขาเนี่ยแหละนะคะ แต่เขาอยากให้คุณรู้ว่าเหตุผลที่เขานิ่งเงียบอะ เขาแค่รอเวลาให้คุณดีขึ้น เขาแค่รอเวลาให้คุณสบายใจมากขึ้นนะคะ รอเวลาให้สถานการณ์ทุกอย่างมันรักษาแผลใจ เวลาเท่านั้นที่เขาคิดว่ามันจะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น แล้วเมื่อนั้นนะคะ ถ้าเขามองแล้วดูแล้วว่าโอเคนะ คุณเริ่มมีความสุขอยู่กับตัวเองได้มากขึ้น เก้าถ้วย คุณเริ่มมีความแบบ happiness เนี่ย เห็นไหมคะ ไพ่ใบเนี้ยเขามีคำขยาย มีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะ เริ่มอยู่ได้แล้ว เริ่มมีรอยยิ้ม เริ่มมีเสียงหัวเราะนะคะ เริ่มที่จะไม่ดราม่าแล้ว เริ่มที่จะลุกขึ้นมาพร้อมที่จะเปิดใจได้แล้ว เพราะเก้าไม้เท้าเห็นไหมว่าไพ่ใบเนี้ยคือคุณเปิด เปิดไม้เท้าออกมาแล้วนะ คุณออกมาอยู่ข้างหน้าไม้เท้าปกติเก้าไม้เท้าสำหรับอื่นนะคะ ตัวบุคคลจะไปอยู่ข้างหลังไม้เท้า คือการยังปิดกั้นอยู่ ยังมีกำแพง ยังมีเส้นใยบางๆ ยังโปรเทคตัวเองอยู่ เมื่อใดที่เขารู้สึกว่าคุณให้อภัยเขาได้แล้ว คุณใจเย็นลงแล้ว คุณหายโกรธเขาในระดับหนึ่งแล้ว เมื่อนั้นแหละ คนคนนี้จะกลับมาขอโทษคุณทันทีเลย จะกลับมาเคลียร์ใจ เคลียร์ความรู้สึกนะคะ เคลียร์ตัวเองทุกอย่าง เพื่อที่จะปรับความเข้าใจกับคุณ เขายังรักคุณค่ะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขารักคุณบ้างไหม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถึงแม้แต่กระทั่งตอนนี้ก็เถอะ ก็ต้องตอบได้เลยว่าเขารัก แต่เขาก็รู้ว่าเขาทำให้คุณทุกข์มาก คุณเหนื่อย คุณท้อกับความสัมพันธ์นี้มาก คุณจนคุณไม่อยากไปต่ออะนะคะ บางคนคุณเหนื่อยทั้งงานนอกงานใน บางคนเป็นทั้งพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ทำทุกอย่างนะ ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ทำสากกะเบือยันเรือรบเลย บางคนดูแลรับผิดชอบทุกอย่าง แถมยังต้องมาเจอคนรักที่ทำผิดต่อเราอีก ไม่ซื่อสัตย์กับเราอีก มันยิ่งเหนื่อยใจ เขารู้ทุกอย่างค่ะว่าคุณเหนื่อยกับเขามากนะคะ ก็เพราะสิ่งนี้แหละ ที่เขากำลังรู้สึกว่าเออเขาผิดจริงๆ ไม่ใช่แค่เขาปล่อยให้คุณอยู่กับตัวเองนะ ตัวเขาก็ต้องการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้ จะได้ตื่นรู้เช่นกันนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นกัน และแน่นอนค่ะ คุณเห็นไพ่ใต้สำรับนี่ไหม The Dreamer นะคะ มันก็คือความฝัน สิ่งที่คุณกับเขา สิ่งที่คุณกับเขาเคยฝันเคยหวังร่วมกันไว้ มันจะก่อเกิดขึ้นจริง ขอให้แค่คุณและเขายังคงมีความเชื่อนะคะ สิ่งเนี้ยยังไงมันจะมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อย่างแน่นอน ตอนเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะกำลัง protect ตัวเองอยู่ ไพ่อยากจะบอกว่าไม่เป็นไร คุณไม่ต้องรีบร้อนนะ คุณไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องรีบรักษาตัวเองให้หายนะคะ ให้คุณพยายามนะ ค่อยๆที่จะวางใจลง ค่อยๆที่จะเรียนรู้นะคะ การมีความสุขอยู่บนพื้นฐานแห่งความทุกข์ยังไง เราจะอยู่ยังไงให้มันได้ เพราะคนเรามันไม่มีใครเกิดมาแล้วมีความสุขตลอดชีวิตหรอก มันจะต้องมีความทุกข์อยู่แล้วนะคะ แต่ไพ่เก้าไม้เท้าคือการที่คุณจะต้องมีความสุขอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ คุณจะต้องพยายามเยียวยาตัวเองให้ได้ในวันใดวันหนึ่งถึงแม้วันนี้คุณอาจจะยังเยียวยาไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ให้คุณจงเชื่อว่าคนคนนี้เขายังไม่ได้หายไปจากชีวิตคุณหรอก คุณไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดฉันแบบปิดประตูใจแล้วเขาจะทิ้งฉันไปเลยไหม ถ้าฉันไม่แบบอ้าแขนรับเขาแล้วเขาจะกลับมาไหม ไม่ต้องกลัว หน้าที่คุณคือการมีความสุขอยู่กับตัวเอง การ protect ตัวเอง การปกป้องตัวเองนะคะ เดี๋ยวตัวเขาเขาก็จะคิดได้เช่นกัน แต่เพียงแค่เขากำลังรอเวลาให้คุณสบายใจขึ้น รอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้น มันดูเงียบสงบมากขึ้นน่ะ แล้วตัวเขาเองก็กำลังอยู่ในจุดของการตื่นรู้เช่นกัน ปรับเปลี่ยนความคิด mindset พฤติกรรมทุกอย่างเพื่อที่จะเตรียมพร้อมมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขายังรักคุณค่ะ คุณยังคือความสุขของเขา คุณยังคือดอกไม้ที่สวยงามของเขาที่มีคุณค่าสำหรับเขา แต่ทุกอย่างมันจะต้องรอเวลาการ release และ transformation แล้วคุณกับเขาจะได้กลับมาเป็นความรักที่สวยงามกันได้ในอนาคต นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ มาดูกันต่อว่า แล้วหลังจากนี้ สถานการณ์ความรักของคุณกับเขานะคะ ในอนาคตแนวโน้มมันจะเป็นยังไงต่อคะ มันจะเดินหน้ากันไปยังไงต่อ หรือว่ามันจะต้องหยุดชะงักอยู่แบบนี้ มาดูกัน Justice นะคะ ไพ่สี่ เอ่อ สี่ไม้เท้า ห้าเหรียญ เห็นไพ่ห้าเหรียญไหม คนคนนี้มาอยู่ที่หน้าประตูบ้านนะ จริงๆแล้วไพ่ห้าเหรียญอันเนี้ยก็คือเหมือนการมาตามนั่นแหละ การมาตาม การมาหา การมาพบมาเจอหน้านะคะ การมาปรับความเข้าใจก็ได้ การมายื้อมาตื้อนะคะ มาหาคุณนั่นแหละนะคะ ไพ่บอกคือจริงๆไม่ต้อง worry นะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะ ทำใจให้เบาสบายก่อนตอนนี้นะ อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูตัวเองนะคะ อยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเองไปก่อน แล้วเดี๋ยวทุกอย่างนะคะ มันจะกลับมาสวยงามดังเดิมอย่างแน่นอน เมื่อถึงเวลา ไพ่ Hermit นะ นี่นะคะ เมื่อถึงเวลานะคะ ทุกอย่างจะกลับมาดีดังเดิมสถานการณ์ในอนาคตนะ ก็คิดว่าหลายๆคนนะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ในการรักษาแผลใจตรงเนี้ย มีไพ่เดือนกันยาตุลาขึ้นมานะ นะคะ ไพ่เดือนกันยาตุลาหรืออาจจะเป็นในช่วงของ คือตั้งแต่ประมาณ เจ็ด แปด เก้า สิบ เดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบ ช่วงเนี้ย เร็วสุดอาจจะเป็นช่วงเดือนสี่ เดือนห้า นะคะ ก็คิดว่าคนคนนี้กับคุณหลังจากที่หยุดชะงัก หยุดนิ่งนะคะ อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งแล้ว คุณและเขาจะมีความสบายใจมากขึ้น จะเริ่มมีความสุขอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ตัวคุณเองก็จะเริ่มรู้สึกว่า เออ คุณเริ่มอยู่ได้แล้วเหมือนกันนะ คุณเริ่มพาตัวเองไปจิบกาแฟยามเช้า ไปคาเฟ่ที่สวยงาม ไปชมดอกไม้ นะคะ ไปชมความงามตามธรรมชาติหรือสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ คุณเริ่มมีความรู้สึกว่าเออ คุณมีความมั่นใจในตัวเองได้แล้ว คุณเริ่มมีความรู้สึกว่าเออ ฉันก็อยู่ได้แล้วนะ เริ่มลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ พาตัวเองออกไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆ จากที่ตอนแรกก็คือนะคะ ปล่อยตัวเองเป็นยายเพิงอยู่บ้านไม่มีกระจิตกระใจจะลุกขึ้นมาทำอะไรเลย ปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ จมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับความเสียใจเจ็บปวด และแน่นอนเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ เวลาจะเยียวยารักษาความรู้สึกของคุณขึ้นมาได้จริงๆนะ คุณก็กลับกลายเป็นว่าคุณจะกลับมาเป็น The Empress คนเดิม ที่คุณมีความอบอ้อมอารีให้กับทุกสรรพสิ่ง บางคนอาจจะอยู่กับลูกนะคะ ดูแลลูก ดูแลทุกคน คนที่คุณรักก็ได้ ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว ดูแลกิจการธุรกิจ ดูแลลูกน้องบริวาร อะไรก็ตามแต่ แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะพาตัวเองไปโฟกัสกับเรื่องการหาเงินหาทอง เก็บเงินเก็บทอง คุณจะมีความสุขอยู่กับตัวเองมากเลย แล้วหลังจากนั้นคนคนนั้นน่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เวลาก็ทำให้เขาได้เรียนรู้ ผิดชอบชั่วดีเช่นกัน แล้วทุกอย่างคุณกับเขาจะปรับ balance กันได้อะ เนี่ยไพ่ balance คุณกับเขาจะมีโอกาสที่จะกลับมาให้มาทำตามคำมั่นสัญญาที่คุณกับเขาเคยบอกกันไว้ เคยพูดกันไว้ เคยแบบคุยกันไว้นะคะ ไพ่บอกว่าคุณไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอเนี่ย The Law กามาเห็นไหมคะ นะคะ ไพ่ Justice คือไพ่ของความยุติธรรม ถ้าเขาทำผิดกับคุณ เขาจะตื่นรู้ เขาจะเรียนรู้ เขาจะได้รับผลแห่งการกระทำเขา แล้วเขาจะกลับมาทำในสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณจะกลับมาแก้ไข มาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ คุณกับเขาจะมีเรื่องราวที่น่ายินดีเกิดขึ้นเนี่ย celebration นะคะ สี่ไม้เท้าเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์คุณกับเขามันจะมีความเจริญก้าวหน้า ไปอีกระดับหนึ่งไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ความห่างของคุณเนี่ย สุดท้ายแล้วเดี๋ยวคุณกับเขาก็จะได้กลับมาใกล้ชิดซึ่งกันและกัน คุณจะได้รับการนำทางนะ แปดถ้วยหันหลังกันไปแล้วก็จะกลับมา แปดถ้วยขยายกับห้าถ้วยเห็นไหมนะคะ ใครที่คุณเดินจากกันไปนะ คุณจะกลับมามีความสุขมีความสมหวังกันอีกนะคะ คุณจะกลับมาหากันอีก แน่นอนว่าตอนนี้ทุกอย่างเลยนะ คุณก็มีความ sensitive เอ่อ sensitive เขาก็ sensitive ต่างคนต่างอ่อนไหวกับความรู้สึกนี้กับความกับความสัมพันธ์นี้กันทั้งคู่ แต่ไพ่บอกว่าให้ open heart นะคะ ให้คุณเปิดใจ แล้วก็ให้ฟังสัญชาตญาณคุณเด็กถือถ้วยเนี่ยนะคะ intuition เนี่ยนะคะ เอาความ sensitive ของคุณมาเป็นแรงผลักดันในการที่จะขับเคลื่อน ทำให้คุณลุกขึ้นมา มาสู้มาเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะ แต่ในขณะเดียวกันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ อุ๊ย เอาเป็นเอาตาย ต้องแบบเอาชนะกันโดยการที่เขาเรียกว่าลุกขึ้นมาทะเลาะกันหรือลุกขึ้นมาทำอะไรในสิ่งที่มันเป็นด้านลบอะ แต่ไพ่กลับบอกว่าให้คุณลุกขึ้นมาทำอะไรก็ตาม ที่มันเป็นพลังงานด้านบวก กับตัวคุณเองนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้คนคนนี้กลับมาในการเริ่มต้นใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่ นะคะ ที่เขาจะกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก นะ เขาจะคิดได้นะคะ ไพ่ Hermit จริงๆเป็นไพ่ของการนิ่งเงียบก็จริงแต่ คุณและเขาจะมีสติกันมากขึ้น เขาก็จะเป็นคนที่เติบโตมากขึ้น มีความคิดที่แตกฉานมากขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะมากขึ้น จะทำอะไรทีนี้เขาจะเป็นคนที่ระวังแหละ ระวังเนื้อระวังตัว ระวังคำพูด ระวังพฤติกรรมการกระทำทุกอย่าง เพราะเขารู้แล้วว่า เออ ถ้าเขาทำแบบนี้กับคุณไป ผลที่มันตอบกลับมานี่มันเท่า มันเท่าทวีคูณเลยนะ คือมันพังไม่เป็นท่าเลยนะ มันทำให้คนคนหนึ่งที่รักเขามากอย่างคุณน่ะ ต้องเสียใจเจ็บปวดขนาดไหน แล้วตัวเขาเองก็ต้องมานั่งเสียใจทุกข์ทรมานใจ นะคะ กับการหยุดชะงักของคุณกับเขาในความสัมพันธ์แทนที่มันจะมีความสุข แทนที่จะเอาเวลามาแบบมีความสุขร่วมกันพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันดูแลกันและกันอย่างดี กลับกลายเป็นต้องเสียเวลาที่คุณกับเขามีปัญหากันอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คนคนนี้คิดใหม่ทำใหม่ค่ะ นะคะ มีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนในอนาคตนะ นะคะ ตั้งแต่เร็วสุดเดือนสี่เดือนห้า นะคะ ช้าสุดเลยตั้งแต่ประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้า เดือนสิบประมาณเนี้ย นะคะ ทุกอย่างความสัมพันธ์คุณจะดีขึ้น อ่ะ มาดูไพ่ Oracle กัน See Only Love นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้มองเห็นความรัก นะคะ ที่สวยงามของคุณแน่นอนฮาจักระ ตอนนี้ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะ รักษาหัวใจคุณไปก่อน นะคะ Release Surrender แล้วก็ยอมรับยอมจำนนและ Release อะไรก็ตามแต่ ที่มันเป็น สิ่งที่ไม่ดีอยู่ในชีวิตคุณน่ะ หรือคุณกำลังคิดกำลังเก็บกำลังฝังใจอยู่กับอะไรก็ตามปลดปล่อยมันไปซะ ลบล้างออกมัน เอ่อ ลบล้างมันออกไปซะ อย่า อย่ามาเก็บไว้ เพราะชีวิตคุณมันถึงเวลาที่คุณจะต้องเดินหน้าต่อแล้ว นะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเกิดการเริ่มต้นใหม่กับคุณแล้ว นะคะ เดี๋ยวคุณจะได้มองเห็นความรักที่สวยงาม คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณไม่เคยเจอความรักที่ดีมาเลย ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอแน่นอน นะคะ แต่ขอให้คุณรักษาใจตัวเองให้ดีก่อน แล้วก็จงซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะ ไพ่ใบเนี้ย การซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะตัดสินใจแบบไหน นะคะ ขอให้คุณทำไปด้วยใจอันมุ่งมั่น ขอให้คุณทำไปด้วยความคิดความรู้สึกของคุณ ตรรกะและเหตุผลของคุณ ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุข ทำแล้วมันเกิดผลดีกับตัวคุณเอง ทำแล้วมันคือเป็นการให้เกียรติตัวคุณเอง คุณทำไปเลย แต่ไพ่เน้นย้ำว่าจงซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ เนี่ยแหละคือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำ ต่อมา มาดู ข้อความ ลูกดวงหลายๆคนนะคะ ที่เข้าไปดูดวงส่วนตัวกับก๊อฟด้วย แล้วก็ดูใน YouTube ด้วย เขาบอกว่าเขาจะรอนะคะ รอเวลาที่แบบ รอเวลาเปิดข้อความอะไรประมาณเนี้ย มันก็ทำให้เขาแบบมีความสุขขึ้นมานะ อะไรประมาณเนี้ยนะ ก๊อฟก็ยินดีนะคะ ก๊อฟก็จะพยายามเปิดให้ได้เยอะที่สุด เพราะกล้องก๊อฟมันเก็บได้เท่านี้ <laughs> นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ อ่ะ มาดูกันค่ะ เขาขอเวลาคิดและตัดสินใจนะคะ ขอเวลานะ ก็เหมือนไพ่ที่มีนาฬิกาทรายนั่นแหละ คือการรอเวลาจริงๆ ได้แค่แอบรักแอบมองนะคะ นะคะ รบกวนอ่านนิดนึงนะ เพราะว่าคำเนี้ยก๊อฟจะอ่านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก๊อฟถูกปิดกั้นนะคะ อย่างงอนนะคนดี คุณคือพ่อหรือแม่ของลูกในอนาคตนะคะ เนี่ยเขาก็คิดการไกลไว้กับคุณนะ ทำดีเท่าไหร่ไม่เคยพออ่ะ ก็มีแอบน้อยใจบ้างนิดนึง ฉันยังไม่พร้อมมีใคร เขาคิดมากนะคะ เขารักคุณ แต่เขาบอกว่าคุณนะไม่เคยรักเขาเลยนะ ต่างคนต่างบางทีมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็มีนะ บางคู่อ่ะ บางคู่ทำผิดต่อกัน แต่บางคู่เข้าใจผิด คุณคือแสงสว่างในชีวิตฉันนะคะ ได้แค่แอบมอง แสดงเขาแอบมองจริงนะ อันนี้ก็แอบรักแอบมอง ห่างกันไงคะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ คุณคือแรงบันดาลใจของฉันนะ พูดจากันดีๆได้ไหมอ่ะ บางคู่ก็ค่อนข้างที่จะมีคำพูดที่เสียดสีกันนะคะ หรืออาจจะพูดจาไม่ดีใส่กันก็มี เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าปรับเปลี่ยนได้ก็ปรับเปลี่ยนเนาะ เพราะจริงๆแล้วการคุยกันด้วยเหตุด้วยผลน่ะ ก็ว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดอะ เรื่องที่มันแบบแย่ๆมันอาจจะทำให้ทุกอย่างเออมันดูแบบมันดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ย ได้แต่เก็บไว้ภายในใจส่วนลึก บางสิ่งบางอย่างเขาก็เก็บนะ ความห่างไกลทำให้รู้ว่าคุณสำคัญมากแค่ไหน บางคนไกลกันด้วย ห่างกันด้วย ไกลก็ด้วย มีปัญหาก็ด้วย คนไม่มีสิทธิ์ เขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ บางคนก็ไม่พร้อมด้วยการงานการเงิน ความมั่นคง ทะเลาะกันแค่ไหนเขาก็ยังรักคุณนะคะ เขาบอก เขาผิดหวังเจ็บปวดเสียใจเหมือนกันนะ กับสถานการณ์เนี้ย คุณอย่าคิดว่าคุณเจ็บคนเดียว เขาบอกว่าเขาก็เจ็บนะคะ เพราะเขาเองเขาก็รักคุณมาก สถานการณ์เนี้ย เขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกนะ ที่เขาทำให้มันเกิดเป็นปัญหาอยู่ตอนเนี้ยนะคะ คุณทุกข์เขาก็ทุกข์ คุณเจ็บเขาก็เจ็บ และนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณในตอนนี้เลยนะ ประมาณนี้ค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ